ครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามาชมเบาะ Recaro รุ่น sp-jj นะครับ รุ่นนี้ basic base เขาก็จะเป็นตัวผ้านะครับ ก็จะมีลวดลายไปตาม สีของรถที่เขาติดมานะครับ อย่างตัวนี้ก็คือเดิมทีมันเป็นเบาะEuro R นะครับผ้ากลางมันจะเป็นสีออกเขียวๆนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยจับมาอัปเกรดใหม่นะครับ แล้วก็ใช้หนังเฉพาะที่สั่งมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ในการตัดเย็บ ก็ ตัดเย็บยากนะครับ เพราะว่าเบาะ Recaro รุ่นนี้ครับมี ปีกมีก้อนอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ ในการที่จะเข้ามุมต่างๆเนี่ย ยากอยู่ครับ ก็ใช้เวลานานครับ ตัวนี้ก็หลายเดือนอยู่ครับกว่าจะเสร็จออกมาสมบูรณ์ครับ ตัวนี้เป็นหนังสีครีมนะครับ ก็ ครีมเนี่ยมันเยอะหลากหลายนะครับ ผมก็ ไม่ได้เจาะจงว่ามันเป็นตัวไหนนะครับ แต่ว่าตัวหนังเนี่ยที่เอามาเป็นครีมเนี่ยมันเป็นหนังที่มีอยู่แล้วที่สั่งมาอยู่แล้วมันจะเป็นสีโทนนี้นะครับ ก็มา อัปเกรดใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบหรืออยากได้แนวทางนะครับ ผมก็จะแนะนำคร่าวๆนี้เลยครับ คือหาหนังที่ดีที่ยืดหยุ่นได้นะครับ ในการทำแล้วก็หาร้านที่ไว้ใจได้ในการทำนะครับ ส่วนของผมเนี่ยจะไม่ได้รับงานที่ลูกค้าเอาเบาะมาทำนะครับ จะเป็นเบาะที่ผมคัดเลือกมาแล้ว แล้วก็มาปรับแต่งมาอัปเกรดใหม่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งกับรถได้ทุกรุ่นนะครับ โดยเปลี่ยนไปใช้รางใหม่นะครับ ก็แนะนำเป็นรางแท้ของ Recaro นะครับ จะเอาไปแปลงหรือสั่งตรงรุ่นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ ว่าตัวนี้มันจะสามารถทำแบบนี้ได้ ครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรื่องราคาคู่นี้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมอัปเดตเป็น ลิงก์เว็บไซต์ให้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ